สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูสาวอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา สุขศึกษาน่ารู้สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการดูแลตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ โรควิบัติใหม่เกิดขึ้นมากมายนะคะ โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆต้องมีวิธีการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ หากเราไม่ดูแลตนเองหรือดูแลผิดวิธีจะเกิดผลอะไรขึ้นบ้างทราบไหมคะ ช่วงนี้นะคะ เขารณรงค์ในการ Social Distancing ให้อยู่เว้นระยะห่างนะคะ อย่างน้อย สอง เมตร ถ้าเด็กๆออกไปพบปะเพื่อนฝูงหรือผู้คนจำนวนมากนะคะ แล้วเด็กๆไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ฝอยละอองน้ำมูก น้ำลายก็จะกระเด็นเข้าทางปาก จมูก ตาของเราได้นะคะ ส่วนการสวมใส่หน้ากากอนามัยเราก็ต้องใส่ให้ถูกวิธีนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือห้ามออกไปพบกับคนที่มีความหนาแน่นนะคะ ในพื้นที่ที่มีการระบาดนะคะ และการล้างมือนะคะ ต้องล้างมือให้ถูกต้องและสะอาดอยู่เสมอค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูแลตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าวิธีการดูแลตนเองในช่วงที่เกิดโรคระบาด ข้อแรกเลยนะคะ เราต้องอยู่ห่างจากคนป่วยที่มีอาการไอ จาม แล้วงดเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีโรคระบาดนะคะ สอง ต้องล้างมือให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะ โดยใช้สบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และควรล้างอย่างน้อย ยี่สิบ วินาที สาม เราจะไม่นำมือมาสัมผัสบริเวณใบหน้า ตา จมูก และปากถ้าไม่จำเป็นนะคะ แต่ถ้าเกิดจำเป็นเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดทุกๆครั้งนะคะ สี่ การเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนหนาแน่น หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีคนจำนวนมาก และควรรักษาระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย สอง เมตรค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่ ห้า นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ การดูแลตนเองในช่วงที่เกิดโรคระบาดก็คือ เราต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกวิธี ถ้าต้องออกไปข้างนอกหรืออยู่ในบ้านนะคะ หก ดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับค่ะ หลีกเลี่ยงภาวะตึงเครียด ควรดื่มน้ำมากๆ แล้วก็รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็หลากหลายนะคะ อาหารที่รับประทานควรปรุงสุกใหม่ๆนะคะ และควรใช้ช้อนส่วนตัวค่ะ เจ็ด ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างสม่ำเสมอจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ เช่น องค์การอนามัยโลก กรมควบคุมโรค หรือกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แปด คอยสังเกตอาการตัวเองดูนะคะ ถ้ามีอาการไข้หรือมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ เราควรรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะมาสาธิตวิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะคะ การล้างมือเจ็ดขั้นตอนมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ สอง ฝ่ามือถูหลังมือ สาม ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้วมือ สี่ ฝ่ามือขัดหลังนิ้ว ทำทั้งสองข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ห้า ถูหัวแม่มือทั้งสองข้างค่ะ หก ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้วนะคะ และ เจ็ด ถูรอบนิ้วมือนะคะ นี่คือวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอน เดี๋ยววันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
วิธีล้างมือเจ็ดขั้นตอนค่ะ
วิธีล้างมือเจ็ดขั้นตอนค่ะ
ฟอกฝ่ามือ
ฟอกฝ่ามือ
ฟอกง่ามนิ้วมือด้านหน้า
ฟอกง่ามนิ้วมือด้านหน้า
ฟอกหลังมือ
ฟอกหลังมือ
และง่ามนิ้วมือด้านหลัง
และง่ามนิ้วมือด้านหลัง
ฟอกนิ้วมือ
ฟอกนิ้วมือ
และข้อนิ้วมือด้านหลัง
และข้อนิ้วมือด้านหลัง
ฟอกปลายนิ้วมือและเล็บ
ฟอกปลายนิ้วมือและเล็บ
ฟอกโคนนิ้ว
ฟอกโคนนิ้ว
และหลังนิ้วหัวแม่มือ
และหลังนิ้วหัวแม่มือ
ฟอกข้อมือ
ฟอกข้อมือ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เราก็มารู้จักวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะมาสอนวิธีการสวมใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกวิธี เด็กๆ เช็คตัวเองหรือยังคะว่าเราสวมใส่ถูกวิธีหรือเปล่า ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนใส่หน้ากากอนามัยทุกๆครั้งนะคะ สอง เอาด้านที่มีสีเข้มออกทางด้านนอกนะคะ ด้านที่มีความมันวาวไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็ลวดขดลวดจะอยู่ทางด้านบนสันจมูกนะคะ สาม สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ครอบทั้งจมูกแล้วก็ปากนะคะ แล้วก็คลี่สายให้ถึงหูแล้วก็ผูกให้แน่นนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ก็คือกดขดลวดบริเวณสันจมูกให้แนบตึงกับบริเวณจมูกให้เรียบไปนะคะ ห้า ห้ามนำมือไปสัมผัสบริเวณหน้ากากอนามัยด้านหน้านะคะ เพราะมีเชื้อโรคติดอยู่ด้านบนนะคะ หก นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะถอดหน้ากากอนามัยเราควรจับบริเวณสายคล้องนะคะ เพื่อไม่ให้มือเราสัมผัสกับเชื้อโรคนะคะ และ เจ็ด เราควรจะล้างมือทุกๆครั้งนะคะ หลังการจับหรือสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ สิ่งที่ควรทำตอนใส่หน้ากากอนามัยเราต้องสำรวจให้ดีนะคะว่าแนบกระชับใบหน้าหรือเปล่านะคะ และสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือห้ามนำมือไปสัมผัสบริเวณหน้ากากอนามัยด้านหน้า เพราะมีเชื้อโรคติดอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีวิธีการทำหน้ากากกระทงง่ายๆนะคะ มาฝากนักเรียนนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีวิธีไหนบ้างนะคะ หนึ่ง นำหน้ากากอนามัยมาพับครึ่งค่ะ สอง ผูกปมทั้งสองข้างให้แน่นนะคะ สาม นำหน้ากากอนามัยนะคะ มาวางให้ท่าให้พอดีกับทรงหน้าของเรา และ สี่ พับนุ่มหน้ากากหันกลับด้านมาด้านในทั้งสองข้างนะคะ ห้า จับจีบทั้งสองข้างให้เรียบร้อยค่ะ หก จัดทรงให้สวยงามแล้วใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ การสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบกระทงที่เราพับแนบสนิทกับใบหน้านะคะ จะป้องกันเชื้อโรคได้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเราสวมใส่หน้ากากอนามัยโดยที่เราไม่ได้พับแบบกระทงหรือให้แนบสนิทกับหน้าก็จะป้องกันเชื้อโรคได้แค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะ ในการทำหน้ากากกระทงง่ายๆนะคะ มาสอนเด็กๆ เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วก็เด็กๆฝึกปฏิบัติตามได้เลยนะคะ
วิถีชีวิตใหม่ ยึดหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที มั่นใจ ปลอดภัยไร้โควิด D Distancing เว้นระยะห่างอย่างเหมาะสม M Mask Wearing สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา H Hand Washing ล้างมือบ่อยๆ T Testing ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เฉพาะกลุ่มเสี่ยง T ไทยชนะ ร่วมมือใช้แอปไทยชนะ ข้อมูลจาก ศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบค ติดต่อสอบถามข้อมูล กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข หนึ่งสี่สองสอง ด้วยความห่วงใย จากศูนย์ อี อี เอส เอช มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เราก็ได้เรียนรู้นะคะ กับวิถีชีวิตใหม่นะคะ ดี เอ็ม เอช ที ที ต่อไปเราจะมาสรุปกันนะคะว่า วิถีชีวิตใหม่โดยใช้หลัก ดี เอ็ม เอช ที ที มีอะไรบ้างนะคะ ถอดรหัสโค้ดไม่ลับป้องกันโควิดค่ะ D ตัวแรกนะคะ D Distancing เว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย สอง เมตร M Mask wearing สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา H Hand washing ล้างมือบ่อยๆ T Testing วัดอุณหภูมิ ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับกรณีที่เสี่ยง และ T อีกตัวหนึ่งนะคะ ใช้ไทยชนะค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เด็กๆก็ได้รับความรู้ไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลตนเองป้องกันจากโควิด สิบเก้า วิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะคะ การสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพป้องกันเชื้อโรคนะคะ แล้วก็มาตรการวิถีชีวิตใหม่โดยยึดหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท้ายชั่วโมงคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนมาฝึกทำกันนะคะ เป็นใบงานที่คุณครูมอบให้นักเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะ ข้อความที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วส่งงานไว้ให้คุณครูในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ